ใครโดนจับตายนะบอกไว้ก่อน รอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะ
โดน
มันไม่ได้จริงมันไม่ได้มันบ่ได้มันบ่ได้กะมันบ่ได้มันบ่ได้ ไอช่วงจุ้ยมีทฤษฎีจุ้ยก็จะมีนะครับไร้สาระก็ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ พี่มาดูดแวว โอ้ของขึ้นเลย เอ้า ไม่ต้องดูดแล้ว ใครเอาของจุ้ยไปวะเนี่ย เอ้ามันเอาไปได้ไง อ๋อเพนมาเวทเหรอ อุ้ย ตายไปซะ สมหน้าเอ้ยไม่ใช่พี่พี่พี่โลกินี่หว่าเจ้าขอโทษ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 ที่ผิดไปแล้ว เอาเด้ บวกเลย
สามวิพี่โอ
เฮ้ยเหมือนเหมือนเดี๋ยวบูมันจะเกิดนะ ขอเวทคืนหน่อย
An ally has been defeated.
เจ็บอยู่นะพูดเป็นเล่นไป ไม่กล้าเข้ามาหรอก ระวังไอเนี่ยระวังไอมันชื่ออะไรนะ อุ๊ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจ โอ้
แค่นั้นก็ตายไปซะ
มันสี่อ่ะ
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ขอเมดหน่อย อือหือขอเมดหน่อยช็อตนี้น่าเอาไปลง story <laughs> ผมนี่อยากชอบเลยว่ะ ได้อยู่แหละได้อยู่แหละ อุ้ย
ใบแล้ว ใบอีกรอบ
Your tower has been destroyed.
เศรษฐีคนใหม่มาช่วยแล้วครับ
ดูดสิ อารัม
โอ้ย เศรษฐีคนใหม่มาแล้วจ้า
ทีมกลางนะ
no นี่ อันนี้ดิ โดน เจ็บไปดิ พกตัวไหนได้บอเอ้ยเดี๋ยวพี่บาบูละ ชิบหายละ
โหเบลแล้วอ่ะ
โอ้โห
ของของโดมแทงสลับไม่ได้เลยมา
มันมีหลายไฟท์จังวะ
You have defeated an enemy.
เฮ้ยมาดิ เดินไล่เลย เดินไล่เลย <coughs> เกินไป อันนี้ก็คือไล่
Hey, that's pretty good.
ของจริงอะ <laughs> สวย
เจ็ดวิเจ็ดวิ
อื้อหือ
An ally has been defeated.
ใครโดนจับตายนะบอกไว้ก่อน โทษเทพว่ะ
โอ้ย
ทำไมเด็กครับ มาเด้ มาเด้
เรียบร้อยโอ้โซ่
สวย
กลับความบนดีกว่า
อือหือ
รับจับ
เฮ้ยเหมือนเพนจะมาเลย ผมไปดีกว่า <coughs> ทำไมผมเล่นโหดเกินไปวะ ฆ่ามันไล่ฆ่ามัน แก๊กมาเร็ว แก๊กมาเร็ว
กำลังไปอยู่ วิ่งอยู่ตุ๊ตาตอมแต้มไปอยู่
พอแก๊กไม่อยู่ไม่มีคนโซนเลยอะ
นี่ไงมาแล้ว อุ้ยอุ้ย ป้อมหน่อยตีป้อมหน่อยแทงให้อยู่แทงให้อยู่
เฟรมไม่อันติใส่ผมอ่ะ
โดน โดน
เออ อะไรกันครับเนี่ย
Music to my
เอ๊ะ
จับ แทงไปสามทางเลย
เรียบร้อย นึกว่าเมนบาร์กกดดีรัวๆที่ไหนนะมันไม่มีคนเมน